สวัสดีค่ะพลอย LAMOCHA นะคะ วันนี้พลอยมีเคล็ดลับความงามมาฝากทุกๆคนอีกตามเคยนะคะ วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิวอย่างไรนะคะสำหรับคนที่รูขุมขนกว้างนะคะ หรือหลายคนที่ไม่อยากจะมีรูขุมขนที่กว้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้มีเทคนิคง่ายๆนะคะ มาฝากกันเพียง 4 ข้อนะคะ จะมีอะไรบ้างขนเนี่ยมันก็คือจุดเชื่อมต่อนะคะ
ไปฟังกันเลยค่ะ
ระหว่างต่อมขนแล้วก็ผิวหนังนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการผลิตน้ำมันนะคะ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายไม่ให้ เรารู้สึกร้อนหรือหนาวจนเกินไปนะคะ มันก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นมีหน้าที่สำคัญส่วนหนึ่งในร่างกายบนผิวหนังของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่มนุษย์จะไม่มีรูขุมขนเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ แต่ทีนี้นะคะถามว่าแล้วรูขุมขนเนี่ย ถ้ามันกว้างเกินเราจะมีวิธีดูแลยังไงได้บ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่ารูขุมขนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุนะคะที่รูขุมขนกว้างก็เกิดจากหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เกิดจากทั้งเป็นกรรมพันธุ์นะคะ แล้วก็คนที่ผิวขาวหรือว่าผิวมันเนี่ยก็จะ ขออภัยค่ะ คนที่ผิวคล้ำนิดนึงนะคะ หรือว่าผิวมันจะมีโอกาสเกิดรูขุมขนกว้างได้มากกว่าปกตินะคะแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่เสมอไปนะคะ ก็เป็นเพียงปัจจัยส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ รูขุมขนเนี่ย เนื่องจากมันเป็นต่อมนะคะที่เราใช้ใน ที่ร่างกายใช้ในการผลิตน้ำมัน เพราะฉะนั้นเวลาที่รูขุมขนมันกว้างนะคะ แล้วมีการผลิตน้ำมันออกมาด้วย แล้วมีสิ่งสกปรกหรือว่าอุดตันนะคะ ลงไปตกค้างบริเวณผิวของเรานะคะ หรือว่ารูขุมขนของเราเนี่ยมันก็จะทำให้ สาเหตุเป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้ด้วยนะคะสิวอุดตันต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้รูขุมขนเนี่ยยิ่งมีขนาดกว้างยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ มันทำให้เราดู ไม่มั่นใจเสียดูแบบว่า อาจจะดูการแต่งหน้าเสียเวลานะคะในการปกปิดนะคะทำให้ดูแบบไม่เรียบเนียนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว มีหลักการ 4 ข้อง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยสามารถเรียกว่าทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้น แล้วก็ดูผิวเนียนละเอียดขึ้นได้นะคะ ข้อแรกนะคะ คือการทำความสะอาดผิวนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าหลายคนนะคะทำความสะอาดผิวไม่เกลี้ยงด้วยความประมาทนะคะ จะแต่งหน้าเยอะแต่งหน้าน้อยหรือว่าไม่แต่งหน้าเลยก็ตาม ทุกแบบนะคะมีสิทธิ์เกิดผิวอุดตัน เกิดรูขุมขนกว้างและสิวอุดตันได้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่นอกจากสิ่งสกปรกที่เข้าไปในรูขุมขนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เมคอัพนะคะทุกคน มันมีทั้งฝุ่นหรือว่ามีทั้งการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสม อาจจะเป็น oil ตัวที่หนักเกินไปนะคะ แล้วเกิดการอุดตันมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญนะคะที่จะไม่ให้รูขุมขนกว้าง และจะไม่ให้เกิด ต่อยอดไปถึงปัญหาการเป็นสิวผิวอุดตันนะคะ ก็คือการทำความสะอาดนะคะ พื้นๆเลย ถ้าเราทำความสะอาดผิวพรรณดีค่ะทุกคน ยังไงผิวของเราก็จะไม่เกิดเขาเรียกว่าการอุดตันนะคะ จากสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกสำคัญมากๆ เพื่อเตรียมการดูแลผิวใน step ต่อไปค่ะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ ก็เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับข้อแรกนะคะ มันคือการสครับผิวนะคะ การสครับผิวหน้า แต่การสครับผิวหน้าแตกต่างจากการทำความสะอาดผิวหน้าแบบประจำวันนิดนึงนะคะ เพราะว่าการสครับผิวหน้านะคะทำบ่อยเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวของเราอาจจะบาง แล้วก็อาจจะเกิดการเสียดสีทุกวันเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะทำให้เกิดผิวแห้งได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะทำความสะอาดผิวหน้าด้วยการสครับผิวหรือว่าแบบสครับเนี่ยประมาณอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็พอนะคะสำหรับคนผิวแห้งสักอาทิตย์ละครั้งก็พอเพื่อทำความสะอาดเซลล์ผิวนะคะที่ตายแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่อาจจะตกลงไปในรูขุมขนนะคะ ที่เราสะสมเอาไว้ในแต่ละวันแต่ละวันนะคะ เพราะฉะนั้นการคลีนด้วยการทำความสะอาดหรือสครับผิวเนี่ยนานๆครั้งนะคะ ก็สามารถช่วยให้สิ่งต่างๆที่ตกลงไปในรูขุมขนนะคะ เขาเรียกว่าหลุดออกนะคะ แล้วก็เซลล์ผิวที่ตายแล้วหลุดออกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะคะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยสะอาดแล้วก็ไม่ทำให้รูขุมขนกว้างจากสิ่งที่ไปอุดตันตกค้างนะคะ ในแต่ละวันที่เราอาจจะทำความสะอาดไม่เกลี้ยงนะคะ นี่ก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่อยากรูขุมขนกว้างก็อย่าลืมลองสครับผิวกันนานๆทีสักสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะ ข้อที่3นะคะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆเลยที่ทุกคนทำเป็นประจำอยู่แล้ว นั่นก็คือการอย่าลืมทาผลิตภัณฑ์กันแดดเห็นไหมคะสำคัญมากกันแดดนี่จะมีผลกับการดูแลผิว การปกป้องผิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องริ้วรอยอะไรต่างๆ ทั้งนี้ยังรวมถึงมีส่วนในการช่วยให้รูขุมขนไม่กว้างด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าแสงแดดนะคะจะมีส่วนทำให้ผิวของเราอ่อนแอทำร้ายผิว แล้วรูขุมขนนะคะ ที่มันเล็กมันก็อาจจะกว้างขึ้นได้ แล้วที่รูขุมขนที่กว้างขึ้น ก็อาจจะกว้างขึ้นอีกได้นะคะ เพราะฉะนั้นแสงแดดก็มีผลมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนไม่อยากรูขุมขนกว้างก็อย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ และถ้าเป็นครีมกันแดดที่มีแบบนวัตกรรมเบลอผิวนะคะ เหมือนของผลิตภัณฑ์ของ LAMOCHA ที่เราแนะนำกันไปบ่อยๆเนาะก็คือเป็นการเบลอผิวแบบบางเบานะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราดูผิวเรียบเนียนได้ในทันทีหลังทาด้วยละค่ะ เป็นการปกปิดรูขุมขน แต่ว่าไม่ได้เข้าไปอุดตันนะคะ เป็นนวัตกรรมของการเบลอผิวโดยที่ไม่หนักผิวของเราด้วยค่ะ ล้างทำความสะอาดไม่ยากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้าหลายชั้นด้วย เพราะว่าตัวที่เราเคยแนะนำกันไปนะคะ หลอด <laughs> จะบี้แบนมากนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะบีบใช้พอจะมีการใช้อยู่บ่อยๆนะคะ มีการเติมระหว่างวันด้วยนะคะ ในบางครั้งถ้าแบบเหงื่อออกเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะทุกคนมีนวัตกรรมในการเบลอผิวได้ดีมากนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราดูเป็นธรรมชาตินะคะ มีเหงื่อเยอะๆ อากาศเมืองร้อนแดดแรงๆอย่างเรานะคะ ก็แนะนำสัก 30 up นะคะ แต่ของ LAMOCHA ก็จะเป็น SPF 50 up นะคะ PA บวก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 นะคะ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงแล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดถูกทำร้ายได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ก็ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็แนะนำลองไปดูลองใช้กันดูนะคะ ส่วนคนที่มีผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดของตัวเองอยู่แล้วก็อย่าลืมทาทุกวันเป็นประจำนะคะ ห้ามประมาทเด็ดขาดเลยล่ะค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ง่ายๆเหมือนกันนะคะ ไม่มีอะไรยากในบรรดา 4 ข้อที่เรากล่าวมา ทุกคนสามารถทำได้นะคะ เพื่อความสวยของเรา ข้อที่ 4 นะคะ คือการล้างหน้าหลังล้างหน้าให้สะอาดนะคะ เวลากลางคืนให้เราเห็นไหมคะ นี่ก็สำคัญอีกอย่างที่เคยบอกไปคือการทามอยเจอไรเซอร์ไม่ว่าคุณจะเป็นผิวมันผิวแห้งผิวผสมผิวมันผสมแห้งอะไรก็ตามนะคะ คุณลูกค้าควรจะต้องทามอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวให้เกิดความอิ่มฟูชุ่มชื้นนะคะ ก่อนนอนนะคะ โดยเฉพาะคนที่นอนในห้องแอร์หรืออยู่ในอากาศหนาวๆนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้นอนห้องแอร์หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่อากาศร้อนนะคะก็สามารถทาบางลงมานะคะ จากปกตินะ แต่สำหรับคนที่นอนห้องแอร์ก็อาจจะทาเยอะมากขึ้นหน่อย ซึ่งถ้าผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ ใช้ส่วนผสมที่ดีจากธรรมชาติ แล้วก็เลือกตัวส่วนผสม ถ้ามันจะมีส่วนผสมของพวก oil ก็จะต้องเป็น oil ที่ไม่เกิดการอุดตัน และเป็น oil ที่คุณภาพสูงอย่างของเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ LAMOCHA อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะที่เคยบอกไปแล้วว่าเป็น premium moisture เลือกส่วนผสมชั้นดี และมีส่วนผสมของ jojoba oil คือ เป็น oil ที่มีคุณภาพสูงนะคะ ก็มีราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันนะคะ แล้วก็จะช่วยให้รูขุมขนของเราเนี่ย ดูเล็กลงนะคะ ดูกระชับ แล้วก็ผิวหน้านุ่มลื่นนะคะ แบบนี้นี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อผิวเราสมดุลนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยสร้างคอลลาเจนให้ผิวของเราด้วย และผิวของเราแข็งแรงนะคะ สูญเสียคอลลาเจนน้อยลง มีการสร้างคอลลาเจนมากขึ้นนะคะ ผิวแข็งแรงไม่ ไม่เสื่อมโทรมตามประสิทธิภาพแบบปกติผิวของเราอะค่ะจะเสื่อมโทรมเพราะว่าประสิทธิภาพของคอลลาเจนจากธรรมชาติที่ผิวของเราเองมันจะถูกทำลายไปตามอายุนะคะมันจะเสื่อมลงทุกวันเพราะฉะนั้นถ้ามีผลิตภัณฑ์ในการช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ผิวแข็งแรงขึ้นหลักการง่ายๆนะคะมันก็จะทำให้รูขุมขนของเราดูกระชับแล้วก็ผิวดูยืดหยุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะก็คือแลดูเด็กนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าผิวของเราไม่ได้รับการดูแลนะคะไม่ได้รับการบำรุงที่ถูกต้องหรือว่าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม ก็จะทำให้ผิวอ่อนแอนะคะและผิวที่ถอยหลังไปตามวัยนะคะเสื่อมสภาพด้วยการสูญเสียคอลลาเจนเนี่ย มันก็จะทำให้เห็นรูขุมขนนะคะ ผิวเสื่อมสภาพไปแล้วรูขุมขนก็จะกว้างขึ้นคอลลาเจนลดลงก็ยิ่งเห็นรูขุมขนชัดเจนยิ่งขึ้นมันก็จะทำให้รูขุมขนกว้างขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เราควรจะบำรุงมอยเจอไรเซอร์ก่อนนอนนะคะเพื่อให้ผิวของเราดูเนียนละเอียดอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเคล็ดลับง่ายๆ4ข้อที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยและทำกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่เพียงแค่ใส่ใจเลือกผลิตภัณฑ์แล้วก็มีความพิถีพิถันในการดูแลผิวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะไม่ยากเลยนะคะลองไปทำกันดูและสิ่งที่เราทำการดูแลผิวด้วยวิธีเหล่านี้ค่ะแนะนำว่าให้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะเพราะว่ามันจะช่วยให้เราผิวดีแล้วก็สุขภาพดีระยะยาวอะไรก็ตามที่เราทำแบบว่าทำบ้างไม่ทำบ้างก็จะอาจจะเกิดการไม่เห็นผลได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว สุดท้ายขอฝากอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะสำหรับคนที่อยากฟื้นฟู สภาพผิวแบบเร่งด่วนในส่วนของอยากรูขุมขนเห็นกระชับขึ้นนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่สามารถช่วยในเรื่องของรูขุมขนได้มากเลยทีเดียวตัวนี้นะคะเป็น Eco Moisturizer Face and Eye Serum เลยนะคะซึ่งใช้ได้ทั้งผิวหน้าและรอบดวงตาเลยเพราะฉะนั้นก็ วันนี้นะคะอย่าลืมเมื่อเรามีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่ดีแล้วเราก็เอาเทคนิคการดูแลผิวไปปฏิบัติร่วมกันด้วยผิวของเราจะได้สวยสุขภาพดีแล้วก็คุ้มค่ากับที่เราจ่ายเงินนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องควบคู่กันไปทั้งการดูแลและก็การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะและอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะไม่เครียดจนเกินไปเพราะความเครียดจะทำให้เราแก่เร็วด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ LAMOCHA Channel ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ